สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาแนะนำโรงแรม B2 Sisket นะคะ เป็นโรงแรมที่ โรงแรมเดิมจะเป็นโรงแรมเกียรติสิรินะคะ อันนี้เป็นโรงแรมที่เขา renovate ใหม่ค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศ B2 Sisket ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านหรือว่ายังไม่มีโรงแรมที่จะพักก็แนะนำนะคะ เพราะว่าโรงแรมนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่ดู renovate ใหม่ ห้องพักสะอาดค่ะ ห้องน้ำสะอาด นี่แล้วก็เป็นบริเวณข้างหน้าโรงแรมนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะเดินผ่านล็อบบี้เข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ล็อบบี้ภายในนะคะ ก็จะมีน้องคนสวยๆนั่งรอรับลูกค้าอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็จะเข้าลิฟต์เราพักชั้น 9 นะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ บรรยากาศตรงนี้สะอาดสะอ้านเลยค่ะ เนี่ยเขาทำใหม่ renovate ใหม่ค่ะ เราพักห้องนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องสะอาดค่ะ ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ แนะนำนะคะเพื่อนๆ